一个星期有七天一个星期แปลว่าในหนึ่งสัปดาห์星期คือสัปดาห์นะคะในหนึ่งสัปดาห์一个星期有七天นะในหนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมดเจ็ดวันนะคะตัวเลขจะเข้าไปใช้ใน สัปดาห์ได้ยังไงนะคะเราก็จะ นำเอาคำว่าสัปดาห์ในภาษาจีนนะคะมาวางไว้ข้างหน้าแล้วตามด้วยตัวเลขภาษาจีนนะคะก็จะนับเป็นเป็นอะไรคะเป็น วันนั้นๆนะอย่างถ้าเป็นวันจันทร์เนี่ยวันจันทร์เราก็จะ ภาษาอังกฤษจะบอกว่า Monday ใช่ไหมคะ Monday today's Monday นะคะภาษาจีนจะบอกว่าจินเทียนชื่อวันนี้คือแล้วตามด้วยวันจันทร์ของภาษาจีนนะคะวันจันทร์ของภาษาจีนก็คือการเอาคำว่าซิงชีมาไว้ข้างหน้านะคะซิงชีแล้วเอาตัวเลขวันจันทร์ถือเป็นวันที่หนึ่งนะคะซิงชี อี นะ อี คือหนึ่งถูกไหมคะพอซิงชีซิงชีแล้วตามด้วย อี ก็เลยกลายเป็น